พิธีกรดังหนีหมายที่แท้หมายจับ Forex-3D ในล็อตเดียวกับพิงกี้ สาวิกา เรียกได้ว่ายังคงเป็นเรื่องราวที่สังคมยังคงจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับความคืบหน้าคดีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D ที่ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงในสังคมล่าสุด 17 กันยายนว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่าบุคคลในล็อต 19 ซึ่งเป็นล็อตเดียวกับนักแสดงสาวว่าพิงกี้สาวิกาแท้จริงแล้วมี 21 คนและที่เคยถูกระบุว่ามี 1 คนในล็อตนี้ได้ทำการหนีหมายจับออกนอกประเทศไปแล้วคือนิก นิโคโวคูคาหรือนิโก้สามีของอดีตนักแสดงสาวจอย พัชรีทับทองเป็นความจริงทางเจ้าหน้ากำลังติดตามขั้นตอนการส่งตัวกลับมาดำเนินคดีต่อไปสำหรับนิก นิโคโวคูคาหรือนิโก้เป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส ลักเซมเบิร์ก ปัจจุบันอายุ 27 ปีเคยเป็นอดีตพิธีกรจากรายการสตรอเบอรี่ครับเค้กและมีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่อง รอดอ เขาชนผีที่เขาชนไก่ ทางด้านจอย พัชรีทับทองอายุ 28 ปีเป็นอดีตนักแสดงนางแบบชื่อดังโด่งดังจากโฆษณาไทยประกันชีวิตชุดพ่อเป็นใบมีน้องสาวที่เป็นนักแสดงเช่นเดียวกันคือกระปุก พัชราทับทอง ซึ่งเป็นแฟนสาวของกระทิง คุณนระงอประเทศรัฐพระเอกหนุ่มช่อง 3 ปัจจุบันจอยมีธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับสกินแคร์รวมทั้งเป็นยูทูบเบอร์เจ้าของช่องจอยเจนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ทั้งนี้จอยแต่งงานกับนิกเมื่อ 2561 ปัจจุบันทั้งคู่ย้ายไปอยู่ที่ประเทศออสเตรียและจอยกำลังตั้งครรภ์ทายาทคนที่2อยู่ด้วย โดยก่อนหน้านี้จอยโพสต์ IG Story ตอบคำถามแฟนๆถึงเหตุผลที่ย้ายไปอยู่ที่ออสเตรียว่าน้องก็คงคิดถึงยายๆเพราะติดยายเหมือนกันที่ตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่นู่นเลยเพราะคิดถึงอนาคตน้องเป็นหลักอยากเลือกอะไรที่ดีที่สุดให้น้องอยากให้น้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีเหมือนน้องอยู่ที่นี่ดันเกิดมาในยุคฝุ่นโรคระบาดกับฝุ่น PM 2.5 เลยเป็นห่วงน้องนั่งเปรียบเทียบระหว่างที่นี่กับที่นู่นหลายรอบเหมือนกันถ้าคิดถึงลูกเป็นหลักคงต้องไปแล้วแหละและรัฐบาลที่นั่นเขารักคนในประเทศเขาค่ะ แม้จะเสียค่าภาษีเยอะก็จริงแต่เขาก็ดูแลให้สมกับที่จ่ายที่สำคัญคือเรื่องการศึกษาด้วยอยากให้ลูกเรียน โรงแรม ดีๆยิ่งดียิ่งแพงอินเตอร์ก็ไม่ต้องพูดถึงปีหนึ่งค่าเทอมครึ่งล้านหรือเป็นล้านเราอยากให้น้องพูดภาษาอังกฤษได้เป็นชีวิตประจำวันเพราะคิดว่าสมัยนี้ภาษาอังกฤษคือปกติแล้วควรต้องพูดได้ไม่ได้เหมือนกับสมัยแม่ตอนเรียนคนพูดอังกฤษได้คือเก่งมากแต่สมัยนี้คือธรรมดาเป็นสิ่งที่ควรทำได้อยู่แล้วเพราะมันคือภาษาสากล